อืม อะไรวะ Morning นะครับ วันนี้เราจะมาดูแมวเก้าชีวิตที่ไม่ยอมตายนะฮะ คือเซตเนี่ย จากที่เราวิเคราะห์ไว้เมื่อวานใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยโอกาสที่จะหลุด หนึ่งสี่สามศูนย์ นี่สูงนะ ถ้าหลุด หนึ่งสี่สามศูนย์ จะไปเจอ หนึ่งสี่สองสาม หลุด หนึ่งสี่สองสาม เจอ หนึ่งพันสี่ร้อย หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย แน่นอน คือมองแบบลบแย่สุดๆนะฮะ แต่ปรากฏว่าตอนเช้ามาปุ๊บกระโดดเทลงดังขึ้น โอ้โห มั่วซั่วไปหมด แล้วก็ไปปิดที่ หนึ่งสี่ห้าห้า ปิดแบบปิดสวยด้วยนะ วอลลุ่มดี แล้วก็ดันดันดัชนีขึ้นจากจากจุดก่อนหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าสอง ขึ้นไป สามจุด สี่จุดอะถือว่าค่อนข้าง น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ไอ้จุดที่มันมาปิดตรงเนี้ย หนึ่งสี่ห้าห้า นี่คือแนวต้านแหละนะ นึกนึกออกไหมฮะ ถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้ผมย้อนให้ดู นี่คือโซนแนวต้าน นี่แนวต้านเลยฮะ ให้ range ไว้แล้วกันนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าห้า ถึง หนึ่งสี่หกศูนย์ ให้ ห้า จุดนะ ก็คือตรงเนี้ย หนึ่งสี่ห้าห้า จนถึง หนึ่งสี่หกศูนย์ เนี่ย เป็นช่วงประมาณนี้ มองว่าเป็นแนวต้าน ตรงนี้คือจุดวัดใจเลย ถ้าจะยืนได้ก็ยืนได้เลยนะฮะ ยืนเหนือ หนึ่งสี่หกศูนย์ กลับตัว มันจะเริ่มกลับตัวตั้งแต่ time frame ห้านาที time frame หกสิบ time frame day อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็จะกลับตัว แต่ ถ้าเกิดแบบเอาหน้าเดิมเลยนะ แบบไม่ต้องเดาเลย ก็คือชนแถวๆนี้ แล้วก็โดนกดลงต่อ ถ้าเรามาดูใน time frame day เนี่ย ถ้าเราดูใน time frame day นะ อ่า ถ้ายังจำได้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกชุดเนี้ย ชุดนี้มันมาถึงแนวรับที่สำคัญก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ผมมองว่ามันจะออกข้างประมาณ สอง สัปดาห์นะ แต่ว่ามันจบภายใน สี่ วัน ถูกต้องไหม รอบนี้เหมือนกัน ผมก็มองว่ามันจะออกข้าง ทีนี้มันจะเริ่มกินระยะเวลาแล้ว ถ้าเกิดมัน อ่ะ พรุ่งนี้นะ ไม่ใช่สิ วันนี้ แต่มันมันคือพรุ่งนี้สำหรับผมนะผมเพราะว่าผมอัดคลิปวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ วันที่ สิบสอง ของเพื่อนๆเนี่ย ถ้ามัน สามารถยืนเหนือ หนึ่งสี่หกศูนย์ แล้วก็ปิดเหนือด้วย โอเคไหมยืนเหนือและปิดเหนือ ไม่แบบว่ายืนเหนือทิ้งไส้แล้วก็ ทิ่มหัวลงมานะ ไม่เอานะ ถ้ายืนเหนือและปิดเหนือ แปลว่าโอกาสกลับตัวสูงมาก แล้วมันจะกลับตัวไวเลย เหมือนกับทุกครั้ง เพราะว่าเวลาการกลับตัวในเซตมันกลับตัวแบบ V shape นะครับ มันจะไม่เป็น U shape นะ นี่ดูได้เลยครับ ทุกครั้งแต่ละรอบการกลับตัวเป็น V shape ทั้งหมดเลยอ่ะรอบนี้มันก็จะเหมือนกัน ก็ trigger point คือ หนึ่งสี่หกศูนย์ แต่ถ้ายืนไม่ได้ แสดงว่ารอบนี้ก็ยังไม่จบ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพฤหัสที่ สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เราดูจากหุ้นที่ติดสแกนของเราก่อน อันดับแรกเนี่ยผมเอามาบอก สอง ตัว ก่อนหน้านี้เราได้วิเคราะห์ตัว เอ็กซ์ โอ ไว้ว่ารอบใหม่มันกำลังจะมา เราวิเคราะห์ไว้ในวันที่ เก้า เดือน สิบ คลิปมันก็จะออกเช้า สิบ เดือน สิบ นะ อ่ะ ก็คือตัวที่มันดีดขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นวันหนึ่งก็ขึ้น แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด ก็ชนต้านเรียบร้อย ตรงนี้เนี่ย มุมมองคือโมเมนตัมมันจะวิ่งขึ้นต่อ แต่สำหรับใครที่มีต้นทุนอยู่ในโซน สามสิบ บาทเนี่ย ผมแนะนำว่าอาจจะ take profit ทำกำไรไปก่อน เพราะตอนนี้น่าจะบวกเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเคนะฮะ มันจะไหลไปตามน้ำของมันต่อนั่นแหละ แต่ว่าอยากให้ล็อกกำไรเอาไว้บางส่วน ไม่งั้นมันจะแย่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผิดแผนขึ้นมามันจะเอาไม่อยู่นะครับ ถัดด้วยตัว เอ็กซ์ พี จี ที่เราพูดไว้เมื่อวันที่ อ่า วันเดียวกันนะฮะ เก้าเดือนสิบ ที่บอกว่าเขียวแรกของ เอ็กซ์ พี จี มาแล้ว แล้วมันก็มีการกลับตัวขึ้นมาเลย ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมาถึงแนวต้านแล้วอะบาทยี่สิบ การที่จะขึ้นต่อยากมาก การที่ดูเป็นการกลับตัวยังไม่เกิด นึกออกไหมครับ มันเป็นแค่การเด้งเท่านั้นเอง เพราะว่ามันอยู่ใกล้โซนแนวรับอย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปของวันที่ สิบ เดือน สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่มีของมาอาจจะต้องพิจารณาทำกำไรไปบางส่วน ที่เหลือปล่อยลุ้น ปล่อยรัน แต่อย่าปล่อยไปทั้งหมด ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ได้ล็อกกำไรอะไรเลย โอเคไหมครับ อันนี้เอามาเตือน สอง ตัวนะครับ แล้วก็ตัวที่สามก็คือ Brace Brace เนี่ยเป็นตัวที่ลิงของเมื่อวาน ขึ้นไปบวก บวกเกินลิงเนี่ยเนาะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตัว Base เนี่ยอยากจะให้ระวังนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการลิงครั้งแรก Base เนี่ยลิงมาแล้วรอบที่แล้วนะครับ แล้วทีนี้วันต่อมาเป็นยังไง ต้องบอกว่าค่อนข้างเสียศูนย์นะฮะ นี่เห็นไหมวันนี้ลิงใช่ไหม วันต่อมาเปิดโดด โดดไปไกลมากพอสมควรนะครับ วิ่งต่อแล้วก็ทุ่มลง เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ามันน่าจะออกหน้าคล้ายๆกัน ถ้าใครมีต้นทุนที่ หกสิบเจ็ด ตังค์ ก็คือได้ลิงของวันนี้ ถ้าเกิดมัน มันกำไรแล้วอ่ะ อยากจะแนะนำว่าอาจจะต้องเพ่น โดยที่แนวต้านผมให้ไว้แค่นี้นะครับ เจ็ดสิบแปด แต่ เจ็ดสิบแปด นี่ก็ถือว่าสูงมากๆแล้ว Take Profit ทำกำไรได้นะ แล้วก็ถ้าไปลุ้นการรันเวลามันเทมันเทหนักจริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนะสำหรับ Brace ต่อด้วยไทยคม ไทยคมนี่กับตัวชุดแรก อันนี้สวยงาม มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ที่ สิบห้าจุดห้า ได้ โอเคนะครับ อันนี้ถือถือ run ได้อาจจะไม่เหมือนกับเบรสที่เล่ามานะครับ เพราะว่านิสัยมันคนละอย่างกัน แล้วก็ตัวคิวคอนกับสมาร์ทกลับมาแล้วทั้งคู่นะคิวคอนเนี่ยต้องบอกว่าเสียวนิดนึงเพราะมันไปดึง low หลุด low ด้วย แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นมานะครับ แต่จริงๆมันคือการวิ่งอยู่ในกรอบสวิงของเขา ซึ่งโซนแนวรับของคิวคอนจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า แนวต้านจะอยู่ที่ สิบหก นะครับ แต่รอบนี้ผมว่า สิบห้า ก็หรู เออ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ต้นทุนใช้แนวรับแถวๆนี้ก็ได้ สิบสามจุดห้า ก็ได้นะครับ ตัวสมาร์ทเหมือนกัน สมาร์ทใช้แนวรับแถวๆ เจ็ดสิบเก้า ตังค์ แปดสิบ ตังค์ได้นะครับ แนวต้านของสมาร์ทจะอยู่ที่ เก้าสิบ ตังค์ เหมือนกันเลย ทั้งคู่จะเป็นลักษณะโซนเดียวกันนะครับ แล้วก็ถัดมาคือ เอ เอส เอ เอส เนี่ยผมได้เล่าตั้งแต่โซนนี้แล้วว่ามันจะไหลลงนะครับ มันก็ไหลลงจริงๆครับ ตั้งแต่ สิบ บาท แล้วก็ไหล มาเรื่อยเปื่อยฮะ มาต่ำสุดที่ เจ็ดบาทยี่สิบ โซนนี้จะเด้งได้แต่เป็นการเด้งสั้นๆ อย่างเก่งผมว่า ไม่น่าจะเกิน เก้า บาท แต่ให้ระวังนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นการเด้งลงต่อ แต่หน้าที่ออกง่ายที่สุดของ เอ เอส คือการออกข้างเลย ก็คือ sideway แถวนี้ออกข้าง ถ้าเกิดมัน sideway ออกข้างจริงๆนะครับ เพื่อนก็จะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ ในขณะที่แนวต้านก็จะอยู่ประมาณ เก้า บาท แต่แนวต้านเดี๋ยวเรามาหาดูกันอีกทีนึงก็ได้ เพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนนะ ผมให้เป็นตัวเลขสมมุติเอาไว้นะครับ ถัดมาคือตัว D Dental D Dental ต้องบอกตรงๆว่ากราฟมันไม่สวย ไม่สวยก็คือไม่สวยนะครับ แต่ว่าโซนนี้มันมันมีโอกาสที่จะเด้งได้ เพราะมันอยู่ใกล้แนวรับมากๆ วาง stop loss ไว้ที่ ห้าจุดสอง ได้เลยนะครับ แนวต้านลุ้นไม่เกิน หก บาทนะครับ ดีคอน จะเป็นชุดของ อ่า V shape นะครับ ซึ่งมันเกิด V shape เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ตรงนี้เป็นแนวรับได้นะครับ สี่สิบแปด ตังค์ ลุ้นแนวต้าน ห้าสิบสอง ตังค์ จนไปถึง ห้าสิบห้า ตังค์ ห้าสิบห้า ตังค์ยังมีโอกาสถึงด้วย เพราะอะไร เพราะมันสร้าง high มาโดยตลอดนะ ในกรอบ เห็นไหมฮะ เนี่ย ชุดแหลมๆแหลมๆของมันเนี่ย เออ มันก็ยังมาได้ตลอด เพราะฉะนั้นคิดว่าตรงนี้สามารถที่จะทำกำไร ผมว่าอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เออ อาจจะได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแต่ stop loss จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ตังค์นะ ต่อด้วยตัว N-Cap N-Cap ต้องบอกว่ากราฟเละเทะ เละแบบเละตุ้มเป๊ะเลยนะฮะ แต่มันอยู่ใกล้ stop loss มาก วาง stop loss ไว้ที่ สองจุดเจ็ดสอง ตรงนี้เลยนะ ห้ามหลุด ไส้ก็ห้ามหลุดนะครับ ลุ้นการเด้ง โซนไม่เกิน สามจุดสองศูนย์ นะ ก็วาง risk to reward ผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะ แล้วก็ตัว Kerry Express ต้องบอกว่าเละเทะเหมือนกันนะครับ แต่โซนนี้ก็มีโอกาสเด้งได้ แต่เด้งไม่เกิน เจ็ดจุดห้า วาง stop loss ไปที่ ห้าจุดแปดห้า ห้ามหลุด ไส้ก็ห้ามหลุด เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวสุดท้าย เซอร์ไพรส์มาก วิภา วิภาเนี่ย เอาจริงๆงบมันก็ไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวผมเอางบของวิภามาฝาก ดูตรงนี้ รายได้ สี่พัน ล้าน หก เดือนนะครับ ทั้งปีก็ราวๆ แปดพัน ล้านเนี่ยแหละ แล้ว คิว สาม ยังไม่มาด้วยนะ นี่นี่ตัวพีคของโรงพยาบาลคือ คิว สาม นะ เผลอๆอาจจะเท่ากับปีที่แล้ว แต่สิ่งที่แย่คือกำไรนะกำไรมัน สามร้อย ล้านปีที่แล้วมัน หนึ่งพันสามร้อย แต่ สอง ปีเนี้ยมันได้รับอานิสงส์จากโควิดนะ อย่าลืม อันเนี้ยมันแค่กลับมายืนอยู่ในตำแหน่งเดิมที่มันเคยเป็นนะครับ ผมคิดว่ากำไรน่าจะประมาณนี้ แปดร้อย ล้าน ปี หกสอง ซึ่งถ้าเรามาดู เรามาดูย้อนหลัง เนี่ย ก่อนนี้เนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ มันมีการย้อนลงมาเป็นขาลงพอไปสิ้นสุดตอนโควิด แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้ โซนนี้นะ ถ้าเอาจริงคือมันใกล้ stop loss มากๆ คือมันใกล้จุดที่มันควรจะเด้งมากๆนะครับ นั่นก็คือ สองจุดศูนย์ศูนย์ เป็นโซนจิตวิทยานะครับ แนวต้านไม่เกิน สองจุดสอง ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าวิภานะมันโมเมนตัมขาลงมันชัดมากเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็มีโอกาสลงแรงแล้วก็ลงเร็ว เพราะฉะนั้นอย่าฝืนวาง stop loss ไปที่ หนึ่งจุดเก้าแปด ห้ามหลุดไส้ก็ห้ามหลุด โอเคไหมครับ แผนต้องเป็นไปตามแผน ถ้าหลุดก็ต้องยอม หลุดช่องหนึ่งก็ต้องยอมนึกออกไหมฮะ จะไม่มีคำถามแบบว่าอ๋อพอดีผมเฝ้ามาแล้ว แล้วสุดท้ายมันไปปิดที่ต่ำกว่า stop loss ที่เราวางไว้หนึ่งช่องครับผม เอายังไงดี ก็มันจะไม่มีอย่างนี้นะฮะ ถ้าจะมี stop loss ไว้หาอะไร เออ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ไม่ต้องตั้งก็ได้งั้นก็รอ รอรับทุกแนวรับ <laughs> มือมันจะขาดไปเรื่อยๆ ต้นทุนมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะ จบเรียบร้อยนะ ใครจะไปเฝ้าหน้าเถียงของตัวเองไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยต่อในช่วงท้ายคลิป และก็ตอนนี้เหลือเวลาอีก สิบเก้า วัน สำหรับคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการติวเข้ม วี ไอ พี นะครับ เราเปิดรับสมาชิกติวเข้ม วี ไอ พี ในเดือนนี้นะครับ เดือนสุดท้ายเราจะเริ่มติวกันในเดือนพฤศจิกายน ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นระยะเวลาตลอดเดือนพฤศจิกายนนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันต่อนะครับ ว่าขอแนวโน้มหุ้น เอ็กซ์ โอ จริงๆก็เล่าไปแล้ว <laughs> เอ่อ เมื่อวันก่อนก็เล่าไปแล้วนะฮะ วันนี้ก็เล่าไปแล้ว เคสแรกเลยนะ ซี ไอ จี โอ้ ไม่ต้องดูแล้วเหรอครับ มันเละเทะขนาดนี้ไม่ ไม่ต้องมีแนวโน้มด้วย เพราะว่ามัน มันชัดมาก ชัดจนไม่รู้จะชัดยังไง แล้วถามว่าการกลับตัวมาหรือยัง ไม่มี ไม่มีเลยครับ มีแต่จะลงต่อนะฮะ จี เอฟ ซี ทุน เก้าจุดสอง ควรถือหรือปล่อยดีครับ จี เอฟ ซี อ๋อ หุ้นมาใหม่นะครับ โอ้ เก้าจุดสอง ตอนนี้กำไรอยู่ใช่ไหม ถ้าเป็นผม ผม ผมเพ่น กึ่งหนึ่งแล้วกันนะ เพ่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นการกลับตัวใน Time Frame Day มันสวยอยู่นะครับ วาง stop loss ไปที่ เก้าจุดห้า ก็ได้ แล้วก็รันต่อไป รบกวนขอแนวโน้ม จี พี เอส ซี ทุน สี่สิบหกจุดหกเจ็ด ค่ะ ถัวมาจาก สี่สิบเก้า น้ำตาจะไหล โอ้ ถัวลงมามันยังลงมาแค่นิดเดียวเนาะ เออ แสดงว่าถัวเร็วไปหรือเปล่า เพราะต้นทุนมันแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยนะ จี พี เอส ซี นะครับ ตอนนี้เหลือ สี่สิบ ไม่ต้องหาแนวโน้มแล้วครับ ตรงนี้มัน มันจบเกมไปนานแล้ว จริงๆอ่ะ ต้นทุน สี่สิบเก้า เนี่ย ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าซื้อได้ค่อนข้างโอเคนะครับ มันเป็นช่วงที่หลุดโลมาแรกๆ สมมติว่าเป็นผมนะ ผมก็ซื้อ เอาจริงๆ เพราะมัน มันเป็นช่วงหลุดโล เพราะการหลุดโลเนี่ยมันจะมีโซนในการเด้ง แต่ว่าเราจะกินสั้นๆ ตรงนั้นแค่นั้นนะครับ อ่า แต่ตรงนี้มันปล่อยไหล แล้วก็ไปถัวอีกต่างหาก พอถัวเนี่ย เราถัวเร็วเกินเนี่ยมันทำให้ต้นทุนไม่ลง หรือไม่ก็เราไปใส่ไม้ใหญ่ข้างบน เราไปถัวข้างล่างต้นทุนมันก็ไม่ลง มันก็ลงมาแค่นิดเดียว ถ้าให้แนะนำก็คือไม่ควรถัว ควรถอยมากกว่านะครับ รบกวนอาจารย์ดูแนวโน้ม บี ดับเบิลยู จี ทุน หกสิบสอง จะไปถึง เจ็ดสิบสอง ตังค์ไหม บี ดับเบิลยู จี เอาไปไปได้ อย่างนี้สวย เออ นะ <laughs> ใครวิเคราะห์ดีก็ ก็ดีตาม ตามที่ว่านะ ชมก็ชมจริงๆนะครับ มีโอกาสถึงครับ แต่ว่าเอาแค่ เจ็ดสิบ ตังค์ก็พอ เห็นไหม เออ เอาแค่ เจ็ดสิบ ตังค์ ไม่ต้องไปลุ้นแบบ เจ็ดสิบสอง อะไรหรอก จี พี เอส ซี ทุน ห้าสิบเอ็ด นี่ไง ไอ้คนนี้สูงกว่าอีกนะครับ ติดลบ สิบ บาทแล้ว ตามถัวไม้สองที่ สี่สิบ มองไม้สุดท้าย สามสิบเจ็ด หลุดยอมแพ้ โอ้โห หลุด ยี่สิบแปด ยอม โอ้ย มันลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ผมว่าถ้าจะยอม ยอมตรงนี้ดีกว่า <laughs> จะยอมขนาดแบบหลุดจาก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ไป ยี่สิบแปด เนี่ย หายไป ยี่สิบ บาท ใช่ไหม เออ ยี่สิบ กว่าบาท ยี่สิบสาม บาท ห้าสิบ ตังค์อ่ะ เออ ถ้า ถ้ายอมอ่ะ น่า น่าจะยอมเลยนะ อัน อันนี้แบบแผนนี้มาเพื่อแพ้เลย ไม่รู้สิ ผม ผมมองงั้นนะ เพราะว่ากราฟมันยังคงเป็นขาลงอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองแบบยาวแบบยาวมากๆอ่ะ ก็อย่าเพิ่งถัว ให้มันเกิดสัญญาณการกลับตัวก่อนอ่ะ ค่อยถัว ขอแนะนำ วี จี ไอ วี จี ไอ น่าจะเล่าไปแล้วป่ะ เอายังนะครับ วี จี ไอ เละตุ้มเป๊ะ เละสุดๆ โลในรอบกี่ปีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอ จริงเหรอ All New Low ป่ะ ใช่ไหม โลต่ำสุดตั้งแต่ประวัติศาสตร์ชาติ วี จี ไอ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันคือ สองบาทสามสิบ ตอนนี้เหลือ สองบาทสิบสอง โอ้โห โคตร new low แล้ว เดี๋ยวผมต้องขอไปเช็คสุขภาพทางการเงินของ วี จี ไอ ก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอามาบอกในกลุ่มสมาชิก YouTube โอเคไหมเออนะเดี๋ยวอันนี้ทำผมขออนุญาตเอาเป็นการบ้านนะ เพราะว่ามันราคามันต่ำมากๆ อยากจะดูว่า ธุรกิจมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องถามหาแนวโน้มเป็นขาลงสัญญาณการกลับตัวยังไม่เกิดเลยนะฮะโมเมนตัมเป็นขาลงต่อนะครับ เขาได้บอกอะไรไหม เขาไม่ได้ไม่ได้บอกขอแนวรับไม่มีแนวรับนะครับ หลุดทุกแนวรับเรียบร้อยนะฮะอิชินี่เจ้าตบ อะไรนี่เจ้าตบเอาของหรือไรจ้องไปจ้องมา เอ้าหนี สิบหกจุดหนึ่ง มารับ สิบหกจุดห้า เฉยไม่ทันจ้าอันนี้เขาเขาน่าจะ บ่นให้ฟังเฉยนะคุณนับดาวนะฮะมาต่อนะครับ ไม่มีแล้ว หมดแล้วนะฮะสำหรับคำถามก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก่อนจากกันไปใครอยากจะได้คอนเทนต์สนุกสนุกมันๆจากช่องของเรานะครับ มีอัปเดตทุกวันก็สามารถสมัครสมาชิกที่ตรงนี้ได้นะครับ มีค่าสมัครเดือนละ สามร้อย บาท เท่านั้นสมัครวันไหนก็จะหมดวันนั้น เช่น สมัครวันที่ สิบเอ็ด เดือนนี้ก็จะไปหมด สิบเอ็ด เดือนหน้านะครับ ใครที่สนใจสามารถกดตรงนี้ ถ้าหาปุ่มสมัครไม่เจอ แอดไลน์มาถามได้ที่ ไลน์ แอด Money Hero สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย